สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ พี่แอ๋วมาอัพต้นไม้ต่อในนะคะ เมื่อครู่ ต้นนี้นะ พี่แอ๋วขอทักทายที่ต้น น้องมีชื่อว่าทองมั่นคงนะ ต้นนี้คือทองมั่นคงนะคะ ทองมั่นคงเป็นต้นไม้อนาดิโกนบางต้นเป็นต้นไม้มงคลที่ออกประกายสีทองเลยนะคะ ยิ่งโดนแสงนี่สวยมากเลยนะคะ น้องมีชื่อว่าทองมั่นคงนะคะ ต้นนี้นะ พี่แอ๋วขอแนะนำที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ทองมั่นคงนะ รับสามต้นพี่ฟรีค่าส่งให้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ทองมั่นคงนะ ทองมั่นคงหนึ่งร้อยยี่สิบนะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้แดงมงคลนะคะ แดงมงคลฟอร์มนี้นะ พี่แอ๋วขอแนะนำที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันนะ แดงมงคลนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ แดง แดงมงคลนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าโฟเซนนะ โฟเซนพี่แอ๋วก็ให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ โฟเซน โฟเซนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ โฟเซน โฟเซนหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ โฟเซน ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นเล็กกาซี่ขาวนะ เล็กกาซี่ขาวแบบนี้นะ พี่แอ๋วก็ให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ เล็กกาซี่ขาวหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ รับสามต้นพี่ฟรีค่าส่งให้นะ เล็กกาซี่ขาวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้ฟอร์มสองต้นคู่นะ ช้างแดงนะ พี่แอ๋วพิเศษให้เลย ช้างแดงต้นนี้นะ พี่ให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ช้างแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ช้างแดงหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ช้างแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ช้างแดงนะ ช้างแดงสวยๆหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็น นกยูงลำแพนนะ ยูงลำแพนต้นนี้พี่แอ๋วให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ยูงลำแพนหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ยูงลำแพนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะ รับสามต้นพี่ฟรีค่าส่งให้นะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าซันดอปนะคะ ซันดอปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ซันดอป ซันดอปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ซันดอปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้มหาเศรษฐีนะ มหาเศรษฐีฟอร์มนี้พี่แอ๋วก็ให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ สีเปิดได้อย่างสวยมากเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มหาเศรษฐี ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าหลักชัยขาวนะ หลักชัยขาวพี่เอาพิเศษในที่แปดสิบบาทนะ หลักชัยขาวแปดสิบบาทนะคะ หลักชัยขาวแปดสิบค่ะ ส่วนช้างแดงต้นนี้เป็นฟอร์มต้นเดียวนะ ฟอร์มต้นเดียวพี่เอาไว้ที่แปดสิบนะ ช้างแดงฟอร์มต้นเดียวแปดสิบบาทนะ ช้างแดงฟอร์มต้นเดียวแปดสิบนะคะ ช้างแดงฟอร์มต้นเดียวแปดสิบบาทนะคะแปดสิบนะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเวียงเชียงรุ้งนะ เวียงเชียงรุ้งหรือเศรษฐีเรียกทรัพย์นะแปดสิบบาทค่ะ เล็กกาซี่แดงนะคะ เล็กกาซี่แดงนะ เล็กกาซี่แดงพี่เอาไว้ที่แปดสิบบาทนะคะ เล็กกาซี่แดงแปดสิบนะคะแปดสิบ ต้นนี้เป็นอัญมณีแดงฟอร์มกอนะ พี่เอาไว้ที่แปดสิบบาทนะคะ อัญมณีแดงฟอร์มกอนะคะแปดสิบบาท ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้ประกายเพชร two-tone นะ แล้วก็ฟอร์มใหญ่มากนะ สีเปิดได้สวยมาก ต้นนี้สวยนะ เพียวขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ประกายเพชรต้นใหญ่สีเปิดได้สวย two-tone เลยนะคะ ต้นนี้นะ พี่เอ๋ขอไม่ใช่ two-tone เขาเรียกว่า half นะ ด่าง half เลยนะ พี่เอ๋ขอที่แปดขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ประกายเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ประกายเพชรนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้วาเลนไทน์นะ วาเลนไทน์แต่น้องเป็นแบบใบแหลมนะ วาเลนไทน์ฟอร์มนี้พี่เอาขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ วาเลนไทน์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท